สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ กล้องของแบรนด์ Discovery นะฮะ ตัวนี้จะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับนะ เป็นแบบใช้เป็นกล้องยิงเร็วก็ได้นะหรือใช้เป็น red dot ก็ได้นะครับ red dot ก็ปรับเป็นหนึ่งเท่านะ ถ้าจะยิงเร็ว ตัวนี้มันปรับถึงหกเท่านะหนึ่งถึงหกเท่านะ ถ้าเป็น red dot เนี่ยก็ปรับเป็นหนึ่งเท่านะ ปรับขยายได้หกเท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ยี่สิบสี่มิล ตัวเนี้ยเป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ เป็นรุ่น FFP นะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับนะครับ ตัวท่อเขาเนี่ยนะฮะ ท่อสามสิบมิลนะครับ ตัวเนี้ย ไฟนี้จะมีด้วยกันสีเดียวนะฮะ สีแดงนะครับ ปรับความเข้มได้หกระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับซูมนะฮะ เนี่ยหก หนึ่งถึงหกเท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ เนี่ย body สวยงามนะครับ ใช้เป็น red dot ก็ได้นะครับนะฮะ ปรับเป็นกล้องก็ได้นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัว อ่า เนี่ยเป็นตัวปรับตัวนี้ปรับอ่า บนล่างนะฮะ นะเป็นตัวปรับในนะ ตัวนี้จะปรับซ้ายขวานะครับ ปรับความเข้มได้หกระดับนะครับ เนี่ยหกระดับนะครับ เส้นเล็งเขานะครับ เนี่ยเส้นเล็งเขานะครับ เนี่ยไฟเขานะ เขาจะเป็นไฟสีแดงสีเดียวนะครับนะฮะ นะ เส้นเล็งเขา เนี่ย เป็นเส้นเล็งปรับขยายตามซูมเนี่ย เห็นไหมฮะ นะครับ ตัวนี้เลนส์ก็จะใสมากนะครับนะเลนส์ก็ใสมาก ครับคมชัดเลยนะฮะ เนี่ยเส้นเลนส์เขานะครับ เนี่ย body สวยงามนะครับ เนี่ย เหมาะสำหรับสายล่านะที่ต้องการกล้องยิงเร็วนะ คุณภาพสูงนะครับ ใช้ได้เป็นทั้งกล้องนะ หรือเป็น red dot ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ของแถมเขานะครับ ขาอย่างดีเลยนะฮะขาแข็งแรงนะครับ หนึ่งคู่นะครับ ขาเนี่ยจะมีรางขนาดยี่สิบมิลกับสิบเอ็ดมิลนะครับ แกล้งมานะฮะทางร้านจัดให้นะครับนะฮะ ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ ฝาเนี่ย ฝาเขาเนี่ยจะเป็นไม่ใช่ฝากระดกนะฮะเขาจะเป็นยางซิลิโคนนะฮะ นะครับปิดหน้าหลังนะครับ หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ปากแกนะครับนะฮะหนึ่งตัวนะฮะ ใบรับประกันนะครับนะฮะ นะครับใบรับประกันนะครับ คู่มือการใช้งานหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะฮะ ผ้าเนี่ยเป็นผ้าของเขาเลยนะครับของของดิสนะฮะเป็นผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยนะหนึ่งผืนนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเราจะถาม เราจะแถมเป็นถ่านแบบ อ่า Panasonic แท้นะฮะนะครับเราจะแถมเป็นถ่านอย่างดีนะฮะทางร้านจะไม่แถมถ่าน อ่าไม่มียี่ห้อนะฮะ ตัวนี้ใช้ไม่ต้องกลัว ถ่านจะเปียกนะฮะเพราะมันเป็นยี่ห้อของอ่า Panasonic แท้นะครับสามก้อนนะครับตัวเนี้ย ถ้าไปซื้อนะฮะ ซื้อปลีกนะก้อนละแปดสิบบาทนะครับแต่ว่าทางร้านจะแถมให้สามก้อนนะฮะสามก้อนใช้ได้หลายปีนะครับกว่าจะหมดนะครับ แล้วก็ ตัววัดระดับน้ำหนึ่งตัวนะฮะแถมให้นะครับตัวนี้เป็นวัดระดับน้ำนะฮะ เนี่ยชุดวัดระดับน้ำหนึ่งตัวนะฮะ สินค้านะครับนะฮะ มีใบรับประกันนะครับนะครับ นะครับ ราคานะครับนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับรายละเอียดของสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์นะฮะ กดแชร์นะครับหรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราเนี่ย จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ย มานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ